สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนกันยายน 2567 นะสำหรับชาวราศีกันย์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 21 กันยายนนะคะ เปิดมาได้ Magician เลยนะ หาทำอ่ะ Magician ไพ่ที่ do it yourself นะคะ <laughs> จริงๆนะ คือประมาณว่าอยาก จะประสบความสำเร็จอยากจะได้อะไรสักอย่างอ่ะต้องลงมือทำด้วยตัวเองเนี่ยไพ่เจ็ดดาบมาด้วยนะเจ็ดดาบนี่จริงๆถ้าพูดถึงในแง่ร้ายก็ไม่มันก็ร้ายนะแต่ในแง่ดีคือจริงๆมันขึ้นอยู่ว่าไพ่ใกล้ๆมันคืออะไรแต่ไพ่ใกล้ค่อนข้างที่จะดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าไพ่เจ็ดดาบตัวนี้เป็นไพ่ที่บอกในเรื่องของการใช้ศักยภาพและความสามารถของตัวเองเอาตัวให้รอด โอ้ยตายละเอาตัวให้รอดจากความยากลำบากได้5เหรียญมาอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คือ เนี่ย5เหรียญ6เหรียญ <laughs> ช่วงนี้อะไรกันนี่นะ เอาว่าคือในช่วงนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญในช่วงนี้ที่เราต้องระมัดระวังคือทำยังไงเราถึงจะสามารถ control ควบคุมเรื่องค่าใช้จ่ายของเรานะให้มัน balance กับรายได้นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณเองอ่ะคุณจะต้องแบบ เริ่มที่จะแบบ หาทางออกให้ชีวิตตัวเองอาจจะเริ่มมองเรื่องของการทำงานมากขึ้น เรื่องของการวางแผนอนาคตมากขึ้นนะคะ ทำยังไงเราถึงจะมีเส้นทางการเงินที่มั่นคงมากขึ้นนะคะมีการแบบมีไอเดียมีความคิดอะไรใหม่ๆค่อนข้างที่จะดีโดยอาศัยจากศักยภาพและความสามารถตัวเองไพ่ Magician ไพ่ดีๆนะ คือเป็นไพ่ที่บอกในเรื่องแบบ mastery แปลว่าคุณต้องเก่งเป็นคนที่เก่งมีความสามารถพอสมควรนะคะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนอกจากนี้สำหรับบางท่านนี่คือยังหมายถึงคนที่ เรียนดีมาแล้ว อาจจะมีการฝึกเพิ่มเติมนะคะหรืออาจจะมีการเรียนเสริมก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะในส่วนที่เราขาดเหมือนกับว่าพยายามพัฒนาทักษะอะไรบางอย่างที่เราไม่มี นะเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่าง นึกออกไหมเนี่ยวางแผนคุณอยากจะทำอะไรบางอย่างที่มันมั่นคงถาวรแปลว่าคุณมีแนวทางมีความคิดแล้วที่อยากจะทำให้เงินมันงอกขึ้น นะคะ เป็นที่รู้จักแสดงว่าคุณความสามารถของคุณเนี่ยในส่วนหนึ่งนะคะเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับนะคะแล้วพยายามที่จะต่อยอดใช้คำนี้ค่ะต่อยอดตรงนั้นออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยในช่วงนี้ก็คือมันอาจจะมีเงินเนี่ยมีการใช้จ่ายอะไรบางอย่างนะคะใช้จ่ายเพื่ออะไรบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องของโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักด้วยนะคะเหมือนกับเป็นการบอกให้รู้ว่าฉันทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้การทำสื่อเนี่ยเป็นประเด็นนะคะการทำสื่อการทำคอนเทนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญเพราะว่ามันทำให้เป็นที่รู้จักพอเป็นที่รู้จักปุ๊บไม่จำเป็นต้องวงกว้างหรอกคุณแค่นิดๆหน่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ปากต่อปากไปเองนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรยังไงนะให้เป็นที่รู้จักต้องมีการทำเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเงี้ยนะคะเริ่มอะไรก็ตามที่เริ่มทำไปก่อนอ่ะเหมือนกับถ้าเกิดว่าบางคนยังจับทางไม่ได้ก็ทำแบบจับฉ่ายเลยก็แล้วดูว่าเขายอดวิวอ่ะมันเข้ามาที่ วิดีโอไหนเนี่ยที่มีคนดูเยอะๆว่า มีปฏิสัมพันธ์ก็เข้ามาเยอะอะไรเงี้ยเราก็ปรับเปลี่ยนอะไรไปตามนั้นแล้วก็ทำให้มันมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ประสบความสำเร็จเรื่องของการงานคุณค่อนข้างที่สูงนะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะแต่พื้นฐาน basic ก็คือเริ่มมาจากความชอบของเรานั่นแหละนะคะแล้วก็สิ่งที่เราถนัด ให้เริ่มจากตรงนี้นะคะจะเริ่มจะดี จะเป็นลักษณะนั้น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าแล้วมีโอกาสที่จะเริ่มแบบทำกิจการตัวเองได้ไหมอันนี้มีแนวโน้มนะที่จะทำกิจการของตัวเองได้นะถึงแม้ว่าเงินเริ่มจากเงินน้อยๆด้วยนะเนี่ยอันนี้ถือว่าดีอ่ะคือทุกวันนี้การลงทุนไม่จำเป็นต้องเยอะนะคะเราค่อยๆทำจากเล็กๆน้อยๆไปได้นะคะเพราะฉะนั้นคือสามารถที่เริ่มต้นทำอะไรได้ง่ายๆในช่วงนี้ด้วยเงินน้อยๆอ่ะแต่ว่าต้องอาศัยความพยายามแล้วก็ทำด้วยตัวเองเนี่ย คือคุณต้องทำด้วยตัวเองอ่ะเพราะอะไรจะได้ save cost ไงใช่ตัดต่อวิดีโอเองถ่ายเองทำเองทุกอย่างอ่ะ set up เองอะไรทุกอย่างอ่ะ นะถ้าเราเริ่มจากตัวเองมันก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องที่ต้องมาจ้างชาวบ้านเขาแต่เมื่อเริ่มติดเนี่ยพอเริ่มเป็นที่รู้จักเราอาจจะต้องจ้างคนอื่นเข้ามาช่วย นะคะแล้วเมื่อถึงตอนนั้นคือนั่นแปลว่าเราก็อาจจะต้องมีสตุ้งสตังค์นะสำหรับที่จะไปจ้างเขาแต่เพียงก็คือพยายามพูดคุยหรือต่อรองราคาให้มันสมเหตุสมผลนะคะเท่าที่เรามีเท่าที่เราได้อะไรประมาณนั้นต้องรู้จักพูดนะตรงนี้ไพ่ตัวนี้ไพ่ติดในเรื่องของการพูดการเจรจาการคุยเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็จะเข้ามาเป็นเรื่องที่สำคัญคืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาจากตัวเราด้วยการ present ทั้งหลายแหละเนี่ยมันเป็นการ present ตัวของเราไม่จำเป็นต้องเป็นหรูหราอะไรมากมายวิสมาลาอะไรเงี้ยแต่ก่อนที่คุณแบบต้องสวยต้องหล่อต้องอะไรใช่ไหมจริงมันไม่จำเป็นนะสมัยนี้นะคะไม่จำเป็นค่ะแต่ขอให้เป็นจุดที่เราทำจริงๆนะคะไม่ได้ fake ไม่ได้อะไรคือถ้าเป็นผลงานก็เป็นผลงานของเราจริงอย่างเช่นปลูกผักเงี้ยก็ปลูกผักจริงทำจริงอ่ะไม่ใช่แบบโอ้อีนี่มึงตัดต่อมานี่เวอร์วังอะไร เห็นไหมบางวิดีโอแม่งดูเวอร์แต่ยอดวิวเป็นล้านเลย <laughs> บอกว่า มันเป็นไปไม่ได้ไง แต่ว่าลักษณะของเราคือถ้ามันจะเป็นการต่อยอดงานของเราเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องก็คือต้องเป็นสิ่งที่แบบเป็นจริงทำได้จริงเห็นผลจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับขายของก็คือตรงปกอ่ะก็จะมีลักษณะนั้นเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานเนี่ยเอาเรื่องมันเหมือนกับคุณมีโอกาสเยอะแยะนะคะที่จะทำแต่ต้องสำคัญจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองแล้วก็อย่าใช้ทุนเยอะนะคะ ไม่ต้องใช้ทุนเยอะมากมายเพราะมันเดี๋ยวมันจะได้ไม่คุ้มเสียบางคนเพิ่งเริ่มต้นอ่ะโอ้โหเพิ่งเริ่มต้นอีนี่ก็ทุ่มจังเลยแล้วหวังว่ามันจะสำเร็จมันไม่ใช่เดี๋ยวนี้บางครั้งบางคราวเนี่ยคือ เอาทีละน้อยๆค่อยๆไปทีละก้าวเงี้ยจะดีกว่านะคะต่อให้คุณมีเงินถุงเงินถังก็ไม่หมายความว่าต้องเอาเงินมาทุ่มนะ นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นคือต้องรู้จักคิดรู้จักการวางแผนแล้วก็ทำให้มันแบบค่อยๆเป็นค่อยไปจะดีกว่านะใช้ความฉลาด ให้ถูกทางนะเจ็ดดาบตรงนี้ยังหมายถึงความฉลาดเรื่องการฉกฉวยโอกาส ด้วยแปลว่าอะไรแปลว่าคิดปุ๊บทำเลยคิดปุ๊บทำเลย ดีไม่ดีไม่รู้แล้วก็ค่อยปรับเอา นึกออกไหมมันก็จะเป็นแบบนี้นะไม่ต้องใช้ตังค์เยอะนะคะแต่ใช้ความฉลาดในการที่จะฉกฉวยโอกาสเข้าหาตัวเองนะคะอันนี้สำคัญนะ หรืออาจจะเป็นประเด็นประเภทแบบพูดตามเทรนด์อะ นึกออกไหมเทรนด์มาอะไรแบบกูรีบเลย อะไรประมาณนั้น นะคะเอาให้ทันหรือจับให้ทันโดยเฉพาะถ้าเป็น สินค้าประเภทที่แบบ มาเป็นช่วงเวลาเป็นพักๆเป็นช่วงๆอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้นะคะคุณสังเกตได้เลยอะทุกอาชีพนะคะ มันจะมีเทรนด์ของมันนะ <laughs> ประเภทแบบไอ้ตัวนี้มาเดี๋ยวอันนี้มาไอ้นี่มาหรือแม้กระทั่งเนี่ย เป็นปฏิทินก็มีนะอย่างเช่นเอาเนี่ยอย่างเช่นอาชีพ ปลูกพืชปลูกผักอะไรพวกนี้เป็นอาชีพเป็นฤดูกาลนึกออกไหมฮะเดี๋ยวฤดูกาลไอ้นี่มาไอ้นี่มานึกออกไหมก็ลักษณะแม้กระทั่งเทรนด์แฟชั่นก็เหมือนกันเดี๋ยวไอ้นี่จะมานึกเสื้อผ้าแบบนี้มาอะไรเงี้ย มันก็จะมีเทรนด์ของมันเพราะนั่นคือเราต้อง catch ให้ได้ถ้าเราสามารถจับได้เราไปตามพวกนี้มันจะมีเวลาเป็นของมันอะถ้าคุณสังเกตนะถ้าคุณช่างสังเกตนิดนึงนะคะมันจะมีเวลาเป็นของมันแล้วเมื่อไหร่ก็ถ้าคุณจับได้จับอยู่เนี่ยมันจะไปได้ตลอดเลยอะ มันจะติดตลอดนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เอามาปรับเปลี่ยนนะให้มันเข้ากับชีวิตของเรานะคะสำหรับใครที่กำลังตกงานในช่วงนี้นะคะยังหางานทำไม่ได้รู้สึกจะลำบากนะคะให้คุณเริ่มนี่แหละเริ่มธุรกิจทำด้วยอะไรก็ตามที่ตัวเองนะคะทำเล็กๆน้อยๆด้วยตัวเองไปก่อนนะมันอาจจะมีรายได้ไม่มากนักนะคะแต่ว่าดีกว่าไม่มีตังค์ให้เราคิดอย่างนี้นะมีตังค์ดีกว่าไม่มีอ่ะ เหมือนกับว่าไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะต้องได้เงินอะไรมากมายเอาตัวให้รอดให้ได้ก่อน ก็อยู่นะอย่าเลือกงานนะคะ ไม่ต้องเลือกแล้วนะคะอะไรทำทุกอย่างที่มันได้สตุ้งสตางค์ นะคะแล้วก็ลองทำดูเดี๋ยวคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามามันจะทำให้คุณปิ๊งไอเดียคุณเชื่อไหมบางทีไอ้เราที่ไปรับจ็อบเล็กๆน้อยๆเนี่ยท้ายสุดแล้วมันกลายเป็นช่องที่ทำให้เรามองเห็นโอกาสอะ โอกาสที่จะทำเงินได้มากกว่าเดิมนะคะแต่อย่างที่บอกไงว่ามันต้องเริ่มอะไรจากตรงนี้ก่อน นะคะคืออย่าคิดว่าทำแค่นี้แค่นี้จับเจ้าจับเจ้าคือถ้าคุณจับเจ้าแล้วคุณไม่รู้จักคิดอะบางคนบอกโอ้ยทำไมมันลำบากลำบากเนี่ยเอาก็ที่ลำบากเพราะเราไม่รู้จักคิดไหมเราไม่รู้จักฉวยโอกาสไหมนึกออกไหมคำว่าฉวยโอกาสไม่ได้แปลว่าคุณไป ลักขโมยคนอื่นนะไม่ใช่นะแต่มันเป็นไอเดียเนี่ยมันเป็นไอเดียเป็นความคิดเรื่องของการวางแผนเนี่ยไอเดียความคิดมันไม่มีคนทำอ่ะ ใช่ไหมมันอาจเป็นช่องนึงที่ไม่มีคนทำหรือคนทำน้อยมาก แล้วเราเห็นช่องเราก็คว้าไง นี่คือความหมายของเจ็ดดาบนะไม่ได้แปลว่า <laughs> ไปขโมยเงินลักขโมยเงินไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่า เนี่ยเราทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำ นั่นแหละแล้วมันก็เป็นช่องทางทำเงินของเราแต่สิ่งที่ทำงานไอ้สิ่งที่เราไปทำเนี่ยคือไม่ค่อยมีคนทำคนเขาอาจจะรังเกียจ เนี่ยคนหลายอย่างนะอาชีพหลายอาชีพเลยอ่ะที่คนรังเกียจไม่อยากทำอ่ะ อาจจะเสี่ยงก็ได้ตังน้อยไม่คุ้มค่าเนี่ย นึกออกไหมแต่เรามีไอเดียไง เหมือนกันเก็บขยะ นึกออกไหมอาชีพ เก็บขยะรับซื้อขยะขายขยะเงี้ย อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะเป็นอาชีพที่คนรังเกียจอะ ได้ตังค์น้อยไง ท้ายสุดแล้วคนขายเนี่ยกลายเป็นว่าแบบ รวยอะ <laughs> นะรวยเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ยกให้เห็นนะคะว่าเฮ้ยบางทีมันเป็นเรื่องน้อยแล้ว คนไม่ค่อยทำอะไรเนี่ยนะมันน้อยอย่างเงี้ยแล้วมีความเสี่ยงนะคะแต่ว่า มันก็ได้ตังค์นะคะ เก็บขยะยังไงให้รวย น่าไปศึกษานะขยะหลายๆอย่างมันเป็นเงินนะคะซึ่งทำไมถึงเรียกขยะขยะเพราะว่ามันเป็นของที่คนอื่นเขาไม่ต้องการ นะคะเป็นคนที่เขาทิ้งอย่างเงี้ยใช่ไหมขยะจากพืชผักสวนครัวอาหารบ้านเห็นไหมกทมเขาไปทำปุ๋ยอะนึกออกป่ะได้ตังค์ตั้งเท่าไหร่ใช่ไหมก็นี่เป็นการแปลงอะไรก็ตามที่แบบคนอื่นเขาไม่ใช้คนอื่นเขาไม่ต้องการเนี่ยแต่เราสามารถเอามาทำเงินได้ นะคะหรือแม้กระทั่งอะไรเอ่ยพวกขวดน้ำขวดอะไรเงี้ยเราเอามาทำงานฝีมือได้ขายได้เฉยเลยอะ นึกออกไหม นี่แหละมันคือตัวอย่างให้เห็นนะคะว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาไม่ทำแต่เราทำได้ ขายไอเดียขายอะไรก็ว่าไปนะคะอันนี้ก็คือถ้าคนที่ตกงานนะจริงๆแล้วเนี่ยคืออาจจะเป็นอาชีพเสริมก็ได้บางคนก็คือรักเนี่ย บางคนชอบทำเนี่ยบางคนเป็นพวก ช่างคือเขาเรียกเป็นคนที่อยู่เฉยๆไม่เป็นอะนะหาทำตลอดทำนู่นทำนี่จุกจุกจิกจิกของเขาเนี่ยมันสร้างเงินได้นะเนี่ยทำออกมาสวยๆงามๆเนี่ยอะไรที่มันสวยๆงามนะทำออกมาแล้วสวยเงี้ย ขายได้นะคะอาจจะไม่ต้องแพงเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันมีราคาของมันนะคะสำหรับกลุ่มคนที่ชอบเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะในการทำเงินนะคะในการหาตังค์นะคะนะอ่ะทีนี้มาดู ในส่วนของบางคนเนี่ยสมมติพนักงานออฟฟิศดีกว่า <laughs> คนทั่วไปพนักงานกินเงินเดือนเป็นลูกจ้างเขาอะไรประเภทนี้คืออันนึงอันที่บอกนี่คือเป็นงานไอเดียนะคะเป็นงานทำมือที่แบบว่า ใครที่ มีความคิดมีพรสวรรค์ด้านนั้นก็ทำไปนะทำอาชีพเสริมไม่จำเป็นว่าคุณต้องทำเป็นอาชีพหลักก็ได้นะคะแต่ว่าตรงนี้จะบอกว่าสามารถพัฒนาต่อได้นะเป็นอาชีพต่อยอดได้นะคะแต่ว่าคุณก็ต้องมา take care และใส่ใจในเรื่องของ control ในเรื่องของคุณภาพงานด้วยเพราะฉะนั้นแต่ละคนแต่ละท่านงานที่พูดไปเนี่ยเราก็ต้องมานั่ง เวทเอาอะว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มอะบางคนก็บอกว่าทำไปไม่ค่อยคุ้มหรอกเพราะว่ามันใช้เวลานานแต่ว่าได้สตังค์น้อยสำหรับบางชิ้นงานประดิษฐ์อะไรเงี้ยนะคะสำหรับบางท่านนะคะแต่ก็ต้องแล้วแต่เนาะความพึงพอใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันความจำเป็นทางด้านการเงินไม่เหมือนกันบางคนบอกแม่ happy มีความสุขเพราะอะไรเพราะคุณได้ทำงานที่คุณรักคุณก็มีความสุขต่อให้มันได้เงินน้อยก็ตามนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่สำหรับถ้าเกิดว่าเราเป็นพนักงานกินเงินเดือนเลยมันทำงานร่วมกับคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะดูเหมือนว่าในช่วงนี้เรื่องการทำงานร่วมกันการวางแผนงานเนี่ยจะเข้ามามีอิทธิพลสูงมากในชีวิตเราเพราะฉะนั้นคือเราอาจจะต้องเป็นคนที่แบบเข้าไป อาจจะต้องเหนื่อยมากขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เหมือนกับเราก็ต้องทุ่มเทมากขึ้นแล้วก็โฟกัสในหน้าที่การงานมากขึ้นนะคะถามว่าความรับผิดชอบมากขึ้นไหมมันก็อาจจะมีส่วนนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเร็วนะคะเป็นคนทำงานเร็วเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ค่อนข้างที่จะดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้จะส่งเสริมนะบอกให้ ส่งเสริมในหน้าที่การงานของคุณนะเกิดจากความสามารถของเรานะคือคนที่สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้สามารถรันงานได้สามารถคุมเขาเรียกอะไรทำให้สำเร็จตามเป้าหมายได้อันนี้มีโอกาสนะที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนอย่างนี้กันนะคะมีโอกาสจะได้เติมมากขึ้นนะคะให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เราทำนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้น แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าบางที มันยังมีจุดด้อยอะไรบางอย่างของเราเหมือนกับว่าเวลาที่การที่จะได้ตำแหน่งอะไรสักอันหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะยังมีคุณสมบัติอะไรบางอย่างที่ยัง ไม่เข้าเกณฑ์ ไม่เข้าเกณฑ์เหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนจะได้อยากจะได้แต่ยังไม่ได้ ลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะต้องมีการพูดคุยอาจจะต้องมีการ perform ตัวเองให้ดีขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของ image ก็ได้เรื่องการสภาคือคุณต้องเข้าใจนะตำแหน่งหน้าที่บางหน้าที่เนี่ยนะคะมันจะต้องมาด้วย quality หรือคุณสมบัติอะไรบางอย่างที่คุณไม่มีอย่างเช่น คุณอาจจะพูดไม่เก่งก็ได้ นึกออกไหมหรือคุณอาจจะแต่งตัวไม่เก่งก็ได้อาจจะลุกยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อาจจะมีการปรับเพราะฉะนั้นคือมีการปรับปรุงบุคลิกภาพของตัวเองให้มากขึ้นโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณต้องมีอาชีพเกี่ยวข้องกับการพบปะผู้คนต้องคุยต้องประชุมต้องอะไรอย่างเงี้ย การปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์เนี่ย สร้าง image เนี่ยสร้างภาพเงี้ยเป็นประเด็นที่สำคัญนะคะรูปร่างหน้าตาเนี่ยสำคัญนะคะเรื่องของบุคลิกภาพก็สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราอาจจะไม่ถนัดไม่เก่งอย่างเช่นแต่งหน้าไม่เป็นแต่งตัวไม่เป็นทำผมไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนบอกว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่จริงไม่ใช่นะตรงนี้มันเป็นจุดที่เสริมบุคลิกภาพโดยเฉพาะเวลาที่เราต้องไปเจอคนเยอะๆต้องไปคุยไปประชุมไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยไปคอนแทคคนอย่างเงี้ยนะคะไอเนี้ยสำคัญรูปลักษณ์เป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงเราเป็นหัวหน้าก็ได้แต่หมายถึงว่าเราจะได้ความเชื่อถือ นะรูปลักษณ์ที่เราเห็น present ออกไปเนี่ยนะคะแค่แหมเขาเรียกอะไรนะ คือ first impression อ่ะมันต้องมีนะคะเจอครั้งแรกแล้วรู้สึกประทับใจ บางคนงง first impression คืออะไรวะคือเจอครั้งแรกแล้วประทับใจคือเราต้องสร้างความประทับใจไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรก็ตามนะคะเราจะต้องไปเจอคนเยอะๆเนี่ยเราต้องสร้างความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปร่างหน้าตาการแต่งตัวเนี่ยการวางตัวเนี่ยทุกอย่างพวกนี้มันสำคัญ นะคะซึ่งจริงๆงั้นระดับความสำคัญขึ้นอยู่กับหน้าที่การงานของคุณด้วยนะ <laughs> ขึ้นอยู่กับหน้าที่การงานของเราด้วยนะคะบางหน้าที่การงานก็ไม่จำเป็นแต่บางหน้าที่คือมันจำเป็นอย่างตอนเนี้ยของคุณที่มันจำเป็น นะคะมันจำเป็นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าเราเสริมบุคลิกภาพตัวเองนะปรับเปลี่ยนรูปร่างตัวเองมันจะส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานของเรานะคะเพราะฉะนั้นก็ลงทุนสักนิดนึงนะลงทุนซื้อเสื้อผ้าลงทุนทำผมลงทุนแต่งหน้าแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลงทุนปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาตัวเองเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เราได้รับ ความสนใจมากขึ้นแล้วก็ได้รับความน่าเชื่อถือมากขึ้นใช้คำนี้ดีกว่านะคะก็อยู่ในลักษณะนั้นเพราะนั่นคือจริงๆแล้วเราจะเห็นว่าเรื่องการงานการเงินเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่แบบประเด็นที่แบบ จะถึงขนาดยากลำบากนะคือคุณน่ะ มีช่องทางค่อนข้างที่จะเยอะในเรื่องตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนได้มันก็จะช่วยส่งเสริมเราในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะใครที่ยังมองหายันอยู่ยังหาไม่เจอหาไม่ได้เนี่ยคือ พยายามปรับรูปลักษณ์ตัวเองอย่างที่บอกนี่แหละค่ะคือถ้าเกิดว่าเราไปสมัครงานแล้วอีนี่แบบ <laughs> หัวยุ่งอะไรเงี้ยนะแต่งตัวก็มาลอกมาแลกอะไรเงี้ยนะคะ ไปบางทีเขาไม่ประทับใจเราแล้วอะตั้งแต่ครั้งแรกมันก็โอกาสได้งานมันก็น้อยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบางทีตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราไม่ควรที่จะมองข้ามนะคะต่อให้คุณมีความสามารถมากขนาดไหนแต่บางทีแบบ เขาดูแล้วเขาแบบเยอีอ่ะ <laughs> ตั้งแต่ครั้งแรกอะไรเงี้ยใครมันจะไปรู้ว่าคุณเก่งไม่เก่งอ่ะใช่ป่ะถ้าเจอครั้งแรกเขาไม่รู้นะว่าเราเก่งไหมนะคะแต่เขามองเราตั้งแต่ข้างนอกอ่ะมองแค่รูปลักษณ์ แค่นั้นเองนะคะเพราะนั้นนั่นก็เป็นประเด็นบางคนมันก็เป็นอีกอย่างนึงบางคนก็แบบ นั่นแหละนะคะเอาเป็นว่าคือขอให้มันเรียบร้อยก็ได้นะคือไม่ได้บอกว่าคุณต้องไปแบบโอ้แบบ modify แบบขนาดใหญ่อะไรเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นสมัครตำแหน่งอะไรอย่างที่บอกนะคะหน้าที่คืออะไร นะคะบางท่านที่เพียงแค่สะอาดเรียบร้อยก็พอแล้วสุภาพอะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะอย่าให้มันถึงขนาดแบบรับไม่ได้อะไรอย่างนั้นนะคะนะอ่ะก็เป็นอีกประเด็นนึงนะจริงๆแล้วนะคะก็ จริงๆชาวราศีกันย์เป็นคนมีเสน่ห์นะจริงๆแล้ว <laughs> คุณมีคนเสน่ห์แค่เสริมเสน่ห์ตัวเองเอาง่ายเนี่ยนะคือมันมีเสน่ห์อยู่แล้วไงก็ทำนิดๆหน่อยๆมันก็ได้แล้วอ่ะก็ทำยังไม่ทำนะจ๊ะนะดึงเสน่ห์ตัวเองมาใช้นะคะนะอ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันดีกว่านะมันเป็นยังไงกันบ้างเนาะไพ่ The Empress เข้ามาในเรื่องความสวยความงามความรักนะคะการดูแลการ take care เอาใจใส่เพราะนั้นถ้าเกิดคุณมีแฟนอยู่แล้วนะคะเคยทำยังไงกรุณาทำอย่างนั้นนะคะขอให้ มันมีความเสมอต้นเสมอปลายสักนิดนึงนะคะมันก็จะดีในเรื่องของชีวิตคู่บางคนแบบแหมมันดีมันแต่สมัยก่อนก็ดูแลเราดี ดีเดี๋ยวตอนนี้โอ้โห แบบ จะแม่นลำบากกว่าจะได้สักสิ่งอย่างจากนางอะไรประมาณนั้นต้องพูดปากเปียกปากแฉะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั่นคือความเสมอต้นเสมอปลายเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราทำดีมาก่อนมันก็จะเกิดความคาดหวัง นะว่าเราจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงแล้วแบบนั้นมันมีโปรโมชั่นไงส่วนใหญ่น่ะแรกๆมันก็ดีแหละแรกๆก็หวานน่ะหลังๆก็แหมปล่อยเนื้อปล่อยตัวสำหรับบางทีอาจจะไม่ถึงผู้หญิงก็ด้วยก็ได้นะผู้หญิงเวลาที่มีลูกแล้วเนี่ยบางทีไม่ได้ดูแลตัวเองไงปล่อยเนื้อปล่อยตัวไอ้ความสวยมันก็ไม่ค่อยมีบางทีเรารู้สึกเหมือนกับว่าคือโดยเฉพาะผู้หญิงจะมองว่าโอ้เรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวมันก็เป็นประเด็นน่ะก็ไม่อยากจะแต่งตัวโดยเฉพาะถ้ามีลูกอย่างบอกนะคือผู้หญิงจะให้ความสำคัญกับลูกซะเยอะไงเพราะว่าเวลามีลูกค่าใช้จ่ายมันสูงบางทีก็ดูแลใส่ใจโอ้ ปนเปื้อลูกตัวเองอะแต่ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองสักเท่าไหร่นะ <laughs> มันก็จะปล่อยเนื้อปล่อยตัวอะไรไปนะเพราะนั่นคืออันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งก็ได้ที่ทำให้ คือมันไม่ได้แย่นะแต่มันอาจจะทำให้คนอื่นเนี่ยเขาแบบ เข้ามาสอดแทรกอ่ะอย่าลืมว่าอีเจ็ดดาบเนี่ยมีความพยายามใช้คำนี้กับคนอื่นพยายามสอดแทรกเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเพราะฉะนั้นก็ อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้มันมากนักนะคะเราเคยสวยยังไงสวยอย่างนั้นนะเคยดียังไงก็ดีอย่างนั้นผู้ชายก็เหมือนกันนะคะเคยหล่อยังไงก็หล่ออย่างนั้นนะเคยดูแล take care ยังไงก็ให้ทำให้เหมือนเดิมให้มันเสมอต้นเสมอปลายนะคะมันจะได้ลดโอกาสไม่ให้มีคนอื่นยื่นมือเข้ามานะคะในความสัมพันธ์ของเราอะไรประมาณนั้นนะคะทีนี้เนี่ย ในส่วนของคนที่โสดเนี่ยคนโสดเป็นยังไงคนโสดนี่ให้ความรู้สึกเหมือนคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยทุ่มเทในเรื่องของการทำงานพอสมควรเพราะฉะนั้นเรื่องของรูปลักษณ์ก็จะไม่ค่อยได้ใส่ใจสักเท่าไหร่แต่คุณเป็นคนที่อย่างที่บอกนะคือการเป็นคนมีเสน่ห์นะจริงๆแล้วมีคนที่ชอบแหละเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจสักเท่าไหร่อาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญใช่คนนี้แหละนะไม่ค่อยให้ความสำคัญในเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องความ ในเรื่องของความรักอะ บางคนบอกอยากมีโอ้ยอยากมีไม่บอกอยากมีทำไมไม่มีเอาเราขึ้นอยู่กับเรานะบางทีเราก็เป็นคนสวยเลือกได้หล่อเลือกได้นะคือมันเหมือนกับคุณยังไม่ได้เจอคนที่ใช่อ่ะเจอแต่คนที่คุยนะคุยกันไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆมากกว่านะคะ ก็ยังไม่ได้พัฒนาอะไรมากมาย <laughs> เคยคุยยังไงก็คุยอย่างนั้นนะคะแต่ไม่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วอีกอย่างนึงคือคุณเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่สปอร์ต นะคะค่อนข้างที่สปอร์ตเวลาชอบใครสักคนคุณก็เปย์พอสมควรหรือก็ค่อนข้างที่จะแฟร์นะคะกับอีกฝั่งหนึ่งพอสมควรอย่างที่ไปเดทไปอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยกันก็ช่วยออกค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยนะคะ คือไม่ได้กลับไปกินฟรีอะไรประมาณนั้นน่ะช่วยจ่ายช่วยหารช่วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะคะบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าการทำในลักษณะนี้มันก็แลดูดีใช่ไหมแต่ว่า มันก็จะมีคำว่าแต่อยู่เสมอๆในเรื่องความสัมพันธ์นะคะคือมันเป็นประเด็นน่ะคุณนะคะคือถ้าเกิดเป็นการ โดยสมัครใจของทั้งสองฝ่ายมันก็ดูดี มันก็ดีไปนะคะแต่โดยธรรมชาติของมนุษย์นะคะโดยเฉพาะมนุษย์ผู้หญิงแล้วเนี่ยผู้หญิงเขาชอบ ให้เปย์มากกว่าเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะให้ผู้ชายแสดงออกซึ่งความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็แบบแหมแต่คนสมัยใหม่ทำไมมึง ไม่มีมือมีตีนดูแลตัวเองเหรอเอ้า มันก็ได้นะแต่ก็ยังบอกว่าคือทุกชีวิตมันคือ โดยธรรมชาติคนมันยังมีความ conservative อยู่นะคะ conservative ยังไงเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศอ่อนแอนะคะผู้ชายเป็นเพศที่แข็งแรงนะคะผู้ชายมักจะมีความเป็น ช้างเท้าหน้าอยู่เสมออะไรลักษณะนั้นแล้วผู้หญิงคือแบบด้วย เขาเรียกด้วยโครงสร้างของร่างกายคุณอย่าคิดถึงแต่คนเลยแม้กระทั่งสัตว์เองเนี่ยนะคะตัวผู้ตัวเมียเนี่ยตัวผู้นี่ต้องออกไปหาอาหารมาให้ตัวเมียเลี้ยงลูกเลย นึกออกไหมคะมันคือความรับผิดชอบไงแม้กระทั่งสัตว์ยังคิดได้แต่คนคิดไม่ได้อะ ใช่ป่ะประเภทบอกเอามีด้วยกันมันก็ต้องช่วยกันเลี้ยงใช่ไหมก็นะแต่ความเหนื่อยมันไม่เท่ากัน นะคะนี่แหละนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมมันถึงมีความเป็นผู้นำไงมันถึงความรับผิดชอบความเป็นผู้นำมันจะต่างกันนะคะแต่สำหรับผู้หญิงที่แบบเขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้เนี่ยบางคนนี่คือเรื่องความรักเขาก็เปย์ผู้ชายด้วยนะคุณอย่าลืมนะบางทีเนี่ยคือโดยสภาวะการเนี่ย นะคะโดยสถานะทางด้านการเงินอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าตังเงินมันไม่เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าผู้หญิงเขาไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเนี่ยเขาก็คาดหวังในเรื่องของการ ดูแลจากผู้ชายด้วยแต่ถ้าเกิดว่าผู้หญิงเขามีตังค์เขาไม่แคร์หรอกนะคะเพราะฉะนั้นคือคุณก็ต้องดูด้วยว่าณตอนนี้ความสัมพันธ์มันอยู่ในจุดไหนคือทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแล้วก็เพศอื่นๆด้วยนะจริงๆแล้วไม่อยากก็ มันพูดยากประเภทมันเยอะคุณนะแต่เอาเป็นโดย basic อะใช่ไหมนะ basic ผู้หญิงผู้ชายแล้วกันนะ เอาแบบกลางๆเนาะคือถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินการ support กันมันไม่ใช่เรื่องน่าละอายนะ มัน <laughs> เป็นเรื่องที่ควรทำด้วยซ้ำไปนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะแต่ใดๆก็ตามเรื่องความซื่อสัตย์เรื่องความรักอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่แบบว่ามันก็ต้องมองกันในระยะยาวเพราะฉะนั้นคือคนโสดอย่างที่บอกคนโสดนี่คือความสัมพันธ์ก็ยังเป็นแค่คนคุยแล้วก็แฟร์ๆด้วยกันทั้งสองฝ่ายแฟร์ๆก็คืออย่างที่บอกว่าแชร์ค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยนะคะไปนั้นก็เธอออกฉันออกอะไรเงี้ยสลับกันไปสลับกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันก็ไม่ถึงไหนไงอย่างที่บอกอ่ะบางทีมันก็จะมีประเด็นอ่ะคือผู้หญิงบางคนจะคิดอ่ะคุณเข้าใจใช่ไหมคุณผู้ชายคุณต้องเข้าใจนะผู้หญิงบางคนเขาคิดต่อให้เขาอยากจะแฟร์อยากจะอะไรเพราะเขารู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะ ก็มันยังไม่ได้เป็นแฟนจริงๆไง แล้วเขาก็อาจจะไม่ได้แบบต้องการจะมาฉวยโอกาส อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะ ถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งผู้หญิงก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าคือท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันแย่งกันขอคืนนึกออกไหมบางคนแบบให้แล้วเอาคืนอ่ะ <laughs> ใช่ไหม บางคนก็รู้สึกว่าก็เอาความสบายใจไงแต่นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์มันก็จะ กระตุกกระตักมันก็จะไม่ค่อยไปไหนอ่ะ ไม่ค่อยพัฒนาเพราะฉะนั้นคนโสดก็อย่างเงี้ยคือมันก็ต้องแล้วแต่แนวความคิดนะคะเพราะว่า แต่ละคนแต่ละสถานการณ์ก็จะคิดกันไม่เหมือนกันในลักษณะไพ่คือแบบว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะแชร์กันเนี่ยโอ้โหโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ยาก มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยให้ความรู้สึกใส่ใจและ take care เป็นพิเศษ ตรงนั้นแหละที่จะทำให้ความสัมพันธ์จะลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดทันที นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องขอย้ำนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะแสดงออกซึ่งเจตจำนงที่อยากจะ take care อะไรอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เมื่อนั้นแหละ ความสัมพันธ์จะก้าวหน้ารุดหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะจะเป็นลักษณะนั้นนะคะเพราะนั้นเรื่องความรักนี่เนี่ยคือมันเป็นอะไรที่พูดยากนะด้วยความที่ทัศนคติ ความคิดและก็มุมมองแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันบางคนก็ใช้ตรงนี้เป็นตัวฉวยโอกาสด้วยเนี่ย ฉวยโอกาสเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยการฉกฉวยเอาจากความใกล้ชิดนะคะการโกหกหลอกลวงมันก็ยังมีอิทธิพลอยู่ นะถึงแม้ว่ามันจะเนี่ยคือเรื่องการงานก็อีกเรื่องนะแต่เรื่องความรักนี่คนละเรื่องเลยนะถ้าเวลาไพ่มาเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะกลายว่าใช้ความสัมพันธ์ความใกล้ชิดนี่แหละหาผลประโยชน์ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันเหมือนกับนะให้ความรู้สึกว่าหาความจริงใจแม่งยากชิบหายเลยนะ เพราะฉะนั้นก็เผื่อใจไว้สักครึ่งนึงแล้วกันนะมีโอกาสนะคะที่แบบว่าสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รับกลับมานะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ชาวราศีกันเองก็ต้องระมัดระวังนะโดยเฉพาะเรื่องความรักความรู้สึกอะนะคะ เราให้ไปคุณก็ไม่ได้หรอก ไม่ได้ใจเขากลับมาหรอก ได้พูดอะ <laughs> นะมันเลยดูแย่ๆเนาะเพราะได้ให้มองอนาคตไกลๆไปเรื่อยๆบางครั้ง มันวัดได้หลายอย่างมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงินนะคุณนะเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมันเรื่องการใส่ใจมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยเวลานะคะ มันจะแค่พูดแค่แป๊บๆเนี่ยไม่ได้ ลันลาแค่แป๊บๆความสุขชั่วครั้งชั่วคราวมันก็เป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวจำเอาไว้นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่มัน คือมันต้องเป็นความสุขที่แบบสุขอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเจอหน้าหรือไม่เจอหน้าก็ยังรู้สึกมีความสุขอยู่เรื่อยๆมีความสบายใจอ่ะมีความรู้สึกว่าเชื่อใจได้เชื่อถือได้ใช่ป่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความรู้สึกหวาดระแวงเนี่ยความสัมพันธ์มันจะสะดุดทันที นะคะมันก็จะเป็นแบบนั้นนะอ่ะก็ฝากเอาไว้นะสำหรับชาวราศีกันนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกันทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ